โอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ก็อยู่กันในเกม RFS Real Flight Simulator นั่นเอง จากความคิดเห็นล่าสุดนะครับผมอยากให้สุวรรณภูมิหาดใหญ่นะครับผมแต่มันติดตรงที่ คือถ้าผมไปสุวรรณภูมิหาดใหญ่หาดใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่สนามบินหลักทุกคนคือมันเป็นสนามบินรองทีเนี้ย มันก็จะติดตรงที่ผมจะหาสนามบินนั้นไม่เจอถึงแม้จะบินวนรอบแค่ไหนมันก็หาไม่เจอ ผมก็เลยต้องเปลี่ยนเป็น สุวรรณภูมิหาดใหญ่แทนขอโทษด้วยนะครับผม แต่ว่าพอดีก็คือถ้าอย่างนั้นมันจะหาสนามบินไม่เจอนะครับผม โอเค ไฟล์บินวันนี้นะครับผมเราจะบินขึ้นจากหาดใหญ่เป็นลงสุวรรณภูมินะครับผมต้องขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพราะว่าถ้าผมบินจากสุวรรณภูมิไปลงหาดใหญ่คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันเป็นปัญหาอะไรก็ไม่รู้อะแต่คือพอบินไปถึงหาดใหญ่แล้วผมจะหาสนามบินไม่เจอทุกทีเลยคือมันจะหารันเวย์ไม่เจอเลยทุกคนมันจะไปบั๊กไปโผล่ สนามบินอื่นๆผมก็งงเหมือนกันว่าคืออะไร อันนี้สนามบินตรังเหรออ๋อ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะบินขึ้นจากหาดใหญ่กัน วันนี้นะครับผมการเดินทางเราจะใช้เวลา1ชั่วโมง24นาทีเดี๋ยวเราโหลดผู้โดยสารก่อน นี่ลายสมจริงนะครับผม ลายนี้เลยการบินไทย ลายใหม่นะครับผม เพิ่งห่มสบายให้กับ เครื่อง Airbus A33 รหัส HS-THA นะครับผมนามว่าอุบลราชธานีลำนี้เนี่ยเปลี่ยนลายมาหลายรอบมาก ทั้งลายไทยสมายไทยสมายเดิมแล้วก็ไทยสมายอันใหม่แล้วก็เปลี่ยนมาลายเป็นไทยก่อนที่จะมาห่มสบายด้วยโอ้โหเปลี่ยนมาหลายลายมากลำนี้นะครับผม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวโหลดผู้โดยสารอีกนิดนึง น้ำมันบ้าอะไรใช้โอ้โห เราใช้ โอ้ค้างบัก เอาเฮ้ยบัก เอ้าบัก ขออภัยทุกคน เมื่อกี้มันบัก เราใช้แค่ 5,000 ลิตรพอ 5,200 ลิตรละกัน พอปะ ระบบ System นะคะผม เปิด Seat Belt ลืมตั้งพยากรณ์อากาศเลย มีเมฆมากเป็นผมอยากได้มันตอนเช้าๆอ่ะทุกคน ตอนกำลังพระอาทิตย์กำลังขึ้นอ่ะ มันสวยดี อุ้ยทุกคนนี่พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับผม ตอนนี้ตอนกี่โมง เดี๋ยว เวลานะครับผมดูยิงจากเวลา อันนี้คือกี่โมงเนี่ย อันนี้พระอาทิตย์ใกล้ขึ้นละ โอเค ทุกคนอันนี้สวยเลย อันนี้สวยเลย ส่วนอันนี้เราจะสภาพอากาศนะคะผม wake turbulence เอาประมาณ 63% หมอกนี่ มีหมอกตก สวยสวยมาก เอ้ย สวยสวย โอเค เดี๋ยว โอ้โห สวยสวยมาก ทุกคนสวยมาก Logo light landing light dome light cabin light ให้สวยมาก เดี๋ยวขอเบิกน้ำมัน อีกนิดหน่อย 555 25เลยทุกคน flap 3ครับ ผมตั้งเอาไว้ให้มันแบบ คือผมไม่ได้ตั้งให้มันค้างไว้อยู่ตอน7โมงประมาณเนี้ยอย่างเดียวนะคะผมจะปล่อยให้มันรันตามเวลาท้องถิ่นไปเลย ก็คือเดี๋ยวมันก็จะขึ้นไปจนพระอาทิตย์มันขึ้นสุดนะครับผม โอเค เอ้ย flap 2 flap 2ลืม
Flaps. 80 knots. V1. Rotate.
ฮู้ฮู้แจ่มมาก
Brake. Gear up.
เก็บแฟลป ทุกคนมันสวยมาก ผมขอแชะภาพสักภาพหนึ่งหน่อยละกันนะครับผม หมด โอ้โอ้โอ้ autopilot autopilot ลืมนี่โหมดโดรน เดี๋ยวผมขอปิดไอตัวที่มันจะ นี่ทุกคนสวยสวย การบินไทยห่มสบาย ลายนี้สวย ทุกคนมันเข้าตรีมกันมากเลยอะ โหทุกคนมันสวยมาก โอเค ขอแชร์ภาพสัก2ภาพแล้วกันนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากทุกคน โอเค เดี๋ยว <coughs> ผมลืมเร่งคันเร่งเลย ผมนึกว่าเครื่องบินมันจะเตือนเรื่องความเร็วเกินขีดจำกัด ไฟบินนี้เดินทางยาวนานมาก ทุกคน อู้ทุกคน ตอนนี้เราไต่ระดับขึ้นมาที่ 30,000 ฟีตแล้วนะครับผม ขออภัยด้วยไม่ได้ถ่ายให้ดู เพราะตอนนั้นลืมคิดว่าเราถ่ายอยู่ แล้วก็พูดกับตัวเองอย่างนั้น โอ้ย โคตรรั่ว ผมลืมว่าผมไปกดหยุดคลิปทุกคน อ้าวลืม autopilot ตอนนั้น autopilot มันไม่ทันใจเลยทุกคน ผมก็เลย กดบินเอง ไฟผมไปปิดตอนไหนเนี่ย ตอนนี้ระดับความสูงถือว่าปลอดภัยแล้วนะคะผม เดี๋ยว ว้าว วิวก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิมทุกคน พระอาทิตย์กำลังขึ้น ว้าว สวยสวย ได้ภาพสวยๆแล้วทุกคน ว้าว การบินไทยห่มสบาย ลายสวยมาก เดี๋ยวผมขอปิดตัวนี้ก่อน โอเคถ่าย แชะ สวยมากทุกคน ตอนนี้เรา ก็ไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะผม ข้างบนนี้มันไม่มีเมฆเลยอ่ะ ผมจะปรับให้มัน มีหมอกด้วย ถึง 45,000 ฟีตเลย โอ้ my god แต่มันจะบังวิวของพวกเรามากเลย แล้วเดี๋ยวผมปรับให้มันอยู่ที่ โอเคกำลังดีทุกคน สักประมาณ อ่ะ เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง ผมอยากให้ระดับที่พวกเรากำลังอยู่ มันลอยเหนือจากเมฆนิดหน่อย ว้าว โอเค ก็กำลังดีมันแบบเป็นชั้นเมฆเลยอะ แต่ตอนที่พวกเรากำลังจะ landing พวกเราก็จะ บินผ่านเมฆอะนะครับผม อีกไม่ไกลทุกคน อีกไม่ไกลมาก หรือเปล่านะ เดี๋ยวพวกเราดูกันก่อน ดูเรดาร์กันก่อน พวกเราบินมาครึ่งทางแล้วนะครับผม อีกไม่ไกลทุกคน พวกเราก็จะถึงความเป็นจริงแล้ว ผมว่ามันน่าเบื่อทุกคน มันไม่ค่อยมีอะไร งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตหยุดแล้วก็ข้ามแล้วกันนะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลากับทุกๆคนนะครับผม ทุกคนครับ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 7 โมงในเกมแล้วหรือเปล่า เดี๋ยว ก็ยังเวลาเดิมอ่ะ ถ้าผมเอา Reels คือมันก็จะหน้าตาประมาณนี้แล้ว อ่ะ ผมเอาความเป็นจริงเลยแล้วกันนะ งั้นเดี๋ยวผมขอปิดอะไรต่างๆก่อน Cabin light 2 Dome light 2 Beacon light กับ strobe light ส่วนหมอกก็ขอปิดเลยแล้วกันนะครับผม เอาเป็นสภาพอากาศเคลียร์ๆกันไปเลย อ้าว มีปัญหาระบบ anti ice อีกแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่า anti ice มันเป็นอะไรเนี่ย มันชอบมีปัญหา <laughs> เวกทิมแลนด์เต็มร้อยไปเลย <laughs> ผมจะต้องถึงจุดไอ้ฟันกี้อะไรตรงนั้น นี่อยู่4,000 feet โหแล้วมันมีอีกหลายจุดเลยทุกคน กว่าจะได้ลงที่สุวรรณภูมิ มันมีอีกเยอะอะ หลายจุดมาก โอเคทุกคนเดี๋ยว เรา ขี้เกียจ autopilot ไปเลย วันนี้เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับผมว่าผมจะ land เองหรือว่าจะ autopilot เพราะว่า ผมไม่เคยใช้ autopilot land เลยทุกคน นอกจากคลิปที่ผมทำสอน แต่ว่าใน flight บินจริงๆ ผมยังไม่เคยเอา autopilot land เลย <coughs> ขออภัยเจ็บคอ ก็มีไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้เราไต่ระดับความสูงมาที่ 14,000 ฟีตแล้วเรา กำลังจะไปถึงอีจุด ใหม่แล้วนะครับผมจุดใหม่หรือเปล่าเออใช่ใช่มึง เรากำลังจะไปถึงจุดแซนโจอะไรตรงนั้นแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราก็จะต้องวน เป็นตัวนี้ วนฟูบจากนั้นเราก็จะบินไปลงรันเวย์ 01R มีตรงนั้นอีกโอ้ยตายตาย Autopilot Autopilot โอเคครับทุกคนเดี๋ยว ลำนี้ ตอนนี้ก็คือ stall speed จะอยู่ที่ 135 นะ เราจะไม่ทำให้ stall speed มันเหลือแค่นั้น โดยเด็ดขาด ทุกคนและน้ำมัน 5,000 กว่าลิตรที่เราเอามานี่มันไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรเลย โอ้โห โหทำ เราน่าจะเอาน้ำมันมาน้อยกว่านี้นะเนี่ย แค่ 3,000 กว่าลิตร โอ้ อะไรนี่มันคือปริมาณน้ำมันเลยเราจะเอามาทำไมมันเยอะขนาดนี้ เราใช้ไปแค่ 500 กว่าลิตรเองทุกคน โอ้ my god วันหลังผมจะต้องคำนวณปริมาณน้ำมันให้ดีๆแล้ว ฝนตก <laughs> ในบ้านผมนะ เฮ้ยกว่าจะถึงไอ้จุดข้างหน้าอีกนาน เร่งความเร็ว <coughs> แซนโจอะไรตรงนั้นอีก โอ้ย อีกนาน อีกนาน โอเคทุกคน เรามาถึงวงเลี้ยวแล้วนะครับผม เราก็จะเตรียมเลี้ยวลดระดับความสูงนะครับผม ไปยังอีจุดลาทินอะไรตรงนั้นนะครับผม จริงๆเขาเรียกว่าจุดโรมิโอนะครับผม แต่ว่ามันก็จะมีชื่อของมันอีกนะครับผม แต่ละจุดชื่อก็จะไม่เหมือนกันนะครับผม เพื่อให้นักบินไม่สับสน โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราบินลงมาจากชั้นเมฆแล้ว เราลดระดับความสูงจาก เมื่อกี้ 13,000 ฟีตนะครับผม ตอนนี้เราก็กำลังจะบิน ผ่านไอจุดลาทินอะไรตรงนั้นแล้ว ทุกคนครับ จุดสุดท้ายคือตรงนั้น ก่อนที่เราจะ landing บนทะเลหยอกหยอกเล่น เราจะไปถึงจุดนั้น แล้วเราก็จะต้องเลี้ยวไปยังอีจุด รันเวย์ตรงนั้นนะครับผมผ่านจุดอีโรแมนก่อน แล้วก็เตรียมลงจอด <coughs> ผ่านระดับความสูง 3,000 ฟีตนะครับผม โอเค เครื่องเลี้ยว อ่ะ ลืมบอกเลย ผมปิดไฟ ในห้องผู้โดยสารไปแล้วนะครับผม เพราะว่ามันโคตรสว่างเลย ผู้โดยสารคงจะแสบตาแล้วล่ะ <coughs> เฮ้ย เครื่องจะลงทะเลปะเนี่ย ผมไม่ค่อยมั่นใจ autopilot ละ วันต่อๆไปขอกันมาได้นะคะผมทุกคนว่าจะให้เราเอาสนามบินอะไรดี แต่วันนี้เจ็บคอ โอ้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  speed
Spoilers. Spoilers.
2,000 ฟีต
Sink rate. Sink rate. Full up. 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 Sink rate. Sink rate. Full up.
Autopilot นี่ผมมั่นใจได้ใช่ไหมเนี่ยว่ามันปลอดภัย เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงเพิ่มแล้วกันนะครับผม เวลามันมีเสียง EGPWS เนอะ ผมจะได้ยิน อุบลราชธานี มาดูกันนะครับผมว่าเครื่องมันจะลงได้หรือเปล่าเดี๋ยวผม ท้าทายไปมากกว่านี้ อ๋อ ผมปรับ wake turbulence เป็น100ละ ผ่านจุดโรเบตครับ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ผมจะต้องผ่านอีจุดตรงนั้นก่อน confirm 01R ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช่หรือเปล่า แต่มันเขียนว่า CF ก็น่าจะ confirm มั้ง ใช่เปล่า โห ประเทศไทย ขนาดในกรุงเทพยังมีหนองนา อะไรกันเนี่ย อะไรเนี่ย
Sink rate. Sink rate. Full up.
Too low, terrain. Too low, terrain. Too low, gear. Too low, terrain.
เดี๋ยวผมกด autopilot ก่อน
Too low, terrain. Too low, gear. Flaps. Spoiler.
ขอลดความเร็วแบบด่วนก่อน โอเค กาง landing gear
Spoiler.
ATC สุวรรณภูมิ การบินไทย เที่ยวบินที่ TG 9 TG TG 123เรากำลังจะลงจอดที่รันเวย์ 01R ตอนนี้สภาพอากาศถือว่าดีหรือเปล่า มีเมฆมากเป็นบางส่วน รับทราบครับ การบินไทยเที่ยวบินที่ TG 123สามารถลงจอดได้ที่รันเวย์ 01R จาก ATC ขอบคุณครับ เรียนท่านผู้โดยสารทุกท่านครับ ขณะนี้เที่ยวบินของเรากำลังจะลงจอดอย่างปลอดภัยที่ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิ ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกท่านนั่งประจำที่รัดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อย แล้วก็ใช้ห้องน้ำในขณะนี้ครับ ขอบคุณครับ Ladies and gentlemen landing is Suvarnabhumi International Airport. Seat belt sign and no smoking. Thank you. เลยจุดพัสยังวุฒ
500. 400.
พอเราลงเสร็จไม่ได้มีหยุดเลยนะคะผม เราจะมีการไปแท็กซี่ไปส่งผู้โดยสารด้วยที่จุดจอด ทุกคน wake turbulence ผมเจอ turbulence ตายละ ลงยากเข้าไปใหญ่เลย
20. Retard.
เดี๋ยวใช้เบรก3
Retard.
ตายแล้ว ผมเจอ turbulence ผมไม่น่าไปตั้งเลย สปอยเลอร์3โอ้ กลายเป็นว่าผมลงไม่นิ่มเลยทุกคน ตึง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 ท่านผู้โดยสารทุกท่านครับ ขณะนี้เราเจอ wake turbulence หรือความกดอากาศหย่อมวันนี้นะครับผม การบินไทยและ Star Alliance ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่มาใช้บริการกับเรา และหวังเป็นอย่างยิ่ง ว่าจะได้ต้อนรับท่านอีกในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับโอเค taxi speed แท็กซี่ไปที่ gate D4 เอ้ย โอ้ย ผมขอโทษสนามบิน จุดนี้คือมันเอาไว้ให้สำหรับเครื่องบินที่กำลังจะ take off โอ้ไม่ ตอนผมเข้ามาแล้วอะ ไม่ทันซะละ แต่ผม gate D4 มันอยู่ตรงไหนอะ เนาะลืมเก็บแฟบ gate D4 มัน ผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ทางทิศไหนของสนามบิน แต่ที่รู้ๆเนี่ยผมจะ อาจจะไม่ต่องวงช้างนะครับผม เดี๋ยวผมจะดูก่อนว่าจะเอาบันไดขึ้นจากสนามบินหรือว่าจะต่องวงช้างดี แต่งวงช้างมันอยู่ตรงนี้ทุกคน ยังไม่ค่อย confirm นะครับผมงงมาตั้งนานแล้วอีเส้นนี้มันคือเส้นอะไรเนี่ยสายไฟเหรอสายไฟบ้านอะไรมันอยู่ตรงนี้ แถมมันคาดไปจนถึงรันเวย์ด้วย นั่นใช่ไหม gate ของเรา gate D dog D4 มันคืออะไรเนี่ย มีเครื่องบินลำไหนเบรกแตกเหรอคืออะไร มันคือรอยอะไรเนี่ย มันคือรอยอะไรอะทุกคน เดิน gate D4 ของเราอยู่ตรงนั้น โอเค ทุกคนถึง gate D dog 4แล้ว โอ้ทุกคนมันมีกราฟขึ้นให้ด้วย โอ้สุดยอดสุดยอด อันนี้ก็เป็นอย่างหนึ่งเลยที่ผมยังไม่รู้นะครับผมโอ้สุดยอดสุดยอด แล้วเขาก็จะมีบอกกราฟด้วย เบรกเป็นเบรก parking โอเค ผมไม่แน่ใจขั้นตอนว่าเขาจะทำยังไงกันอะ สวัสดีครับท่านผู้โดยสารทุกท่าน ยินดีต้อนทุย เราขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่ท่านผู้โดยสารทุกท่าน เลือกใช้สายการบินไทยและ Star Alliance Captain ไตตัน เรา เรียนท่านผู้โดยสารทุกท่านครับ ขณะนี้เครื่องบินของเรา ถึง ท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย เรามีความยินดีต้อนรับทุกท่านเป็นอย่างสูง และหวังเป็นอย่างยิ่ง ว่าจะได้ต้อนรับท่านอีกในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ Ladies and gentlemen, you can also see and spicy and four and thank you. โอเคโหลด โอเค ผู้โดยสารค่อยๆเดินลงแล้วทุกคน โอเค โอเค อ่ะโอเคครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ